สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นหุงบ่น้องบีไหม มาเป็นพี่น้องเรียกน้องบีไหม แกงมังหอย แกงมังหอย โอ้ยมันบ่เห็น แกงมาดอย พ่อใหญ่ก็เป็นหน่อยกินไปแล้ว น้องบีสิกินเขาวกันนะ พอดีครู่มาเยี่ยมบ้านครู่น้องพิมพ์มาเหลือครู่น้องไม้ รอคุณครู่ เห็นหยังพันใดๆแล้ว มาเก็บดอกไม้นี่ไม้คุณครู่มาเห็นได้นี่ นี่ เก็บออก แกงใส่ผักปัง แกงหอยจุบ หน่วยพี่ครับ เต็มเลย แซ่บแค่น้ำยานาง ใส่ผักปังใส่ตะไคร้ปลาแดก พริกบ่ใส่ ตากินแล้วก็เป็นหน่อยตาไปวัด หมด เอา บ่ออก กินผู้เดียวเด้อ อยู่บ่ได้ก็เปลี่ยนหน่วยตัว ฝากกินเที่ยวคุณครูมาอายเพิ่น เก็บเข้าไปไว้เด้อลูกนะ ห่วย เลยบักหอย ลืมนำเสนอ แกงหน่อไม้ สดกัน มันสิเครียด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู ใส่ผักกะแยง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู ใส่ผักกะแยง ได้ฟีลตอนเกี่ยวข้าวเลย หอมผักกะแยง คือตอนเกี่ยวข้าวปลาขอน แกงปลาขอนใส่ผักกะแยงซั่นเนาะพี่น้อง คือกันเลย ครับ ได้แล้ว อ๋อ ตะเกียบบ่แม่นหยังเด้ ตะเกียบเอามาคีบมาม่า ใส่ผักกะแยง ใส่เห็ด ใส่อันนี้หยังเกาะ ผักขา ใส่บักอือ ใส่บักบวบ ครับ กินฮอดตอนเกี่ยวข้าวเลย แกงปลาขอน ปลาเข็งน้อย แกงปลาขอนปลาเข็งน้อยเนาะ สุดเท่านั้น ผ่าน ผ่าน โอ้ย บ่ออก มื้อนี้ยังบ่ออก แซ่บโพดแซ่บเหลือ แซ่บปลาล่ำปลาเหลือ แซ่บอีหลีเด้อ อะไรเนี่ย เห็ดหูหนู ว้า บ่ออกดอก ไปต้องพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องบีนำแหน่เด้อ มากินแกงหน่อไม้กับแกงบักหอย หอยจุบ แซ่บๆ มื้อนี้ แซ่บคักแซ่บแน่ ซดน้ำให้มึงก่อน มื้อนี้ขอตัวลำลาพี่น้องไปก่อน ขอบพระคุณหลายๆ กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง